สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยรู้รอดปลอดภัย กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเราในวันนี้คือ การรู้จักสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว ที่ทำให้เด็กๆพ้นจากภัยอันตราย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ คุณครูใหม่มีนิทานเกี่ยวกับความปลอดภัยมาให้เด็กๆได้รับชมกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน
เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูใหม่สนุกไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการระมัดระวังตัวเพื่อให้เด็กๆพ้นจากภัยอันตราย แต่เอ๊ะกิจกรรมของคุณครูใหม่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีกิจกรรมสถานการณ์จำลองที่จะให้เด็กๆไปรับชมกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ณ บ้านหลังหนึ่ง มีแม่และลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน
แม่คะวันนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
แล้วหนูอยากกินอะไรล่ะคะลูก
กินอะไรดีนะ
คิดสิ
ในขณะที่คุณแม่ทำอาหารอยู่ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เด็กๆคิดว่าเราควรทำอย่างไรดีคะ หนึ่ง เปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามา สอง เรียกคุณแม่ออกมาดูว่ามีคนมา ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบข้อที่สองนั่นเอง เด็กๆต้องเรียกผู้ปกครองออกมาดูนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ปลอดภัยจากอันตรายค่ะ เพราะเด็กๆไม่รู้ว่าผู้ที่มาอยู่หน้าบ้านของเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนั่นเองค่ะ
ในขณะที่คุณแม่ทำอาหารอยู่ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
โอ้ไฟไหม้ ทำยังไงดีนะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆต้องทำอย่างไรดีคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆต้องไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มาดูนะคะ ข้อที่สอง กลับไปนั่งเล่นเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่แล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง เด็กๆต้องไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเองนะคะ และครอบครัวด้วยค่ะ
เก่งมากเลยลูกที่หนูเป็นเด็กที่ช่างสังเกต แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวของเรา บ้านของเราจะได้ปราศจากภัยอันตรายต่างๆ ดีมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ
จากสถานการณ์จำลองที่คุณครูใหม่นำมาให้เด็กๆได้รับชม เด็กๆสามารถตอบคำถามได้ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ในเวลาที่เราอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้น เด็กๆต้องรู้จักการสังเกตสิ่งผิดปกติ และรู้จักการป้องกันภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูใหม่ขอรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ